ซี่หนึ่งแพ็ค น้ำส้มหนึ่งแพ็ค มันยังตัวนี้สะดวก
หวด
หวด
หนึ่งหน่วย
หน่วย
หนึ่งหน่วย
มันยังอันนี้
อัน
สโล มันยัง
สไลด์ สไลด์หนึ่ง
กราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนนะ พบเจอกันคือเก่าคือเดิมกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาเด้อ พบมาเจอกันมื้อนี้กับพี่แหละ มาทางเฮือนป้านาง สิไปตลาดมื้อนี้ ก่อนสิไปตลาดซื้อของใช้หรือว่าอีหยังกะสิกินข้าวซะก่อนสิออกไป ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว ยุบยิบยุบยิบ โอ้ โยรถเข้าโฮมเด้อบักละ โดย ผู้ทั้งสาวดวงพร้อม โดย อ๋อ จ้าจ้า สาวดวงขึ้นเทิงแล้วได้ฮะ <laughs> ผู้ทางป้านาง
โดย สบายดี
โดย สิกินข้าวก่อนจังสิไปบาดนี้ ซื้อปิ้งไก่มาแต่ซิโนคือเก่า ป้า แจ่วปลาแดกหัวหล่อนบักก๊อกอยู่ จ้ำปุดไปปุดมาแล้วบาดนี้ มา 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 มากินข้าวนำกันเด้อ สิกินข้าวกินน้ำไส
มาเด้อหลวง
กินข้าวแล้วจังสิไปตลาดบาดนี้ จดแล้วบ่รายการนะ ใส่บุกินนี่ สาวดวงจดแล้วกินนี่ สองกระดาษพี่น้องเอ้ย
เป็นได้พอสองกระดาษ
<laughs> จักสิซื้อหยังแน่วันนี้ เบิ่ง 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 จักใส่สาวดวงให้ข่อย ข่อยไปลงหม่องเด้อสาวดวงเอ้ย บัดนี้ได้บาดเจ้าสิได้จดใหม่ เบิ่ง เบิ่ง
จดใหม่
ข่อยไว้ใส่บุ
จดใหม่ก็บ่ได้ ไปสั่งอีกก็บ่ได้เด้ จำบ่ได้เด้
ต้องโทรใหม่เลย
ป้าพี่ รายการที่ไปตลาดได้นี่ พี่ พูดแล้ว พาไปเลาะตลาด มา มากินข้าวกินน้ำ
อยู่บ่เนาะ
ออกอยู่
ก็ต้องซื้อขี้ไล่ได้
โอ้ ป้าโต โอ้โห ปลาแดก 6 โล จะสิมากินฮอดเดือน 12 แม่นบ่ป้า
สิแม่น
มา มากินข้าว เอาสาวดวงเข้ามา เห็นว่าทุกคนอยู่บ่ล่ะ
โดย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว เบิ่งสิอ่านเบิ่งรายการที่ป้านางสาวดวงบ่จดนี่
ข่อยนี่แหละ ป้านางจะบ่เป็น
บ่ ปลาแดก 6 โล น้ำตาล 2 โล แป้งนัว 2 ถุง 2 โลน่ะเนาะ
สองถุงใหญ่
น้ำปลาหมึกหนึ่งแก๊ส เกลือห้า เอ้ย เกลือหนึ่งถุง น้ำมันพืชหนึ่งขวด ไข่สองแตะ เป๊ปซี่หนึ่งแพ็ค น้ำส้มหนึ่งแพ็ค มันยังตัวนี้สะดวก
หวด
หวด
หนึ่งหน่วย
หน่วย
หนึ่งหน่วย
มันยังอันนี้
อัน
สโล มันยัง
สไลด์ สไลด์หนึ่ง
ผู้เขียนก็อ่านออกกับผู้บ่ได้เขียนอ่าน
สไลด์ล่างถ้วย
เออ
บ่ออกเด้อ
แม่นไหน
เห็นว่าข่อยเขียน
ตัวหนังสือไฟตัวหนังสือมันเนาะ
สไลด์หนึ่งขวดแล้วอะอาเจ้าอ่านดูนี่หากระฮอดสไลด์นี่เออ
สไลด์หนึ่งเนาะ ผักเพชรแห้ง1 โล
อืม
สกอตเล็กล่างถ้วย
อืม
บุหูว่าซื้อจากงานเนาะเขาก็เขียนไว้
สิไปน้ำกันสะดวงก็สิได้หิวซอยกันเอาจนที่แล้ว
อัน แม่นถ้วย1 โลเนาะถ้วยย่างเนาะแล้วก็จานซุปเปอร์แวร์หาใบ
โดย
จอกย่าง3 โล
โดย
บ่วงมาลาย2 โล หม้อเบอร์40 1หน่วยหม้อแกงเบอร์28 2หน่วยเตาโล่2หน่วย เล็กปิ้ง1อัน เล็กคีบ1จองตักกิน6อันเนาะ
รวมเบิด
ถึงตักกินแม่นแล้วก็ถึงจองแบนเนาะแล้วก็ซ้ำเล็ก3ใบเนาะ
โดย เด็กใหญ่
ก็หมด แม่นทั้งเล็กใหญ่เล็กน้อย
ไปเจอซอยกันคันบ่จดสิไปได้บ่เกินห้าอัน
ลืมเด้อขอก็ลืม
มีอยู่สามเทื่อไป
มามามากินข้าวน้ำกันมาเด้อ
ซื้อมานี่สิไปเมียนใส่เด้บาทนี่
เมียในเฮือนนี่แหละ <laughs> หมูแรง
<laughs> อ่ะพี่น้องมาลงมือกินข้าวกินน้ำเมื่อคืนนี่ไปนอนใส่เมื่อคืนนี่
หมูแรงให้ป้านางมานอนเผาได้หมูแรง
เมื่อคืน
ติ๊บข้าวแม่ได้ลูกไปเอาให้แม่นะ
นี่กินแล้วนะเข่าฮะนั่นกะ
เนี่ยกินนะ
น้ำกันบ่
จ้า
แล้วเจ้าก็
มามามาพี่น้อง
ยังหมักเนื้อตอนหัวใบแดงค่ะ
ปิ้งไก่กับ
บ่ได้คอยบริใส่ได้หมดนะ
ซื้อมาปิ้งหนึ่งแหละบิไว้ให้ผู้ลูกชาย
ข้าวเย็นบ่ข้าวยัง มันคืออะไร
มามากินข้าว
ข้าวเย็น
ไม่เป็นบอก
กินซ้ำนี่แหละ
อุ่น
มันแบบแข็ง
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
อุ่นจะดึก
อื่นแต่เด้อ <laughs> แต่พอมันยังเย็น
ตื่นจากโมงเช้า
จัก สามมื้อวานนี่อันบ่าย 2แล้วเพิ่นมาหากระแจ้งเพิ่นหากระลูกเพิ่นว่า
บ่
บ่าย 2 โมง
เอ้า
สัญญาณบ่มี
สะดวก มาแล้วบักหลากินข้าวลูก
สัญญาณบ่มีเลยมื้อนี้จะเป็นอะไร
ผู้
ไปหลุนโทรศัพท์สัญญาณบ่มีก็หาย
สัญญาณบ่มีเลยของข่อย
คือเป็นไก่มาแต่ซิโน ตอนซื้อใหม่ก็ฮ้อนอยู่ หรือมาฮอดพี่เพิ่นเย็น
เราก็ธรรมดาเลยเนาะออกแต่ไพ่เดิน
ที่แรกว่าสิมาผู้เดียวคิดพ่อว่าไปตลาดก็เลยเอาลูกมานำเพิ่นว่าสิไปไถนาซอยพ่อ
แล้วบอกอือหือ
แม่ก็เลยว่าเขี่ยวมานำอีกมื้อนี้
อืม
ที่แรกว่าเฮาสิไปไถนานํพ่อ ก็เลยคิดพ่อเฮาสิไปตลาดนี่ก็เลยชวนเพิ่นมา
ข้อยก็บ่ได้ฮู้ได้สิไปตลาด
บ่
เพิ่นโทรหาข่อยแต่มื้อเช้านี่ หากเขาก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เอากันแล้วไปช่วยกันคิด
ได้อยู่
อ๋อบ่ไปบ่ได้ดอก
เมื่อวานนี่ข่อยแว สั่งหมูปิ้นไหนเพิ่นให้เอาหมูปิ้น
โอ้
สร้างเรียบร้อยล่ะ บัดมือมันกับปะนางมาหาบเอา
หาเอาอยู่ใส่
มือหาว่าอยู่ไสบัดนี้
อยู่เซโน่พู้นแหล้ว
ว้า
ป้าดวง
ตัวใหญ่บ่
เจ้าก็คิดเบิ่งราคาล้านห้าและจักน้อยจักใหญ่และแบบว่า มันเพิ่นปิ้นให้เรียบร้อยว่าสินะ
กะ
กับเพิ่นว่า
พอดีเนาะ
ก็สิประมาณ 39นี่บ่จักเพราะว่าเพิ่นปิ้น
พอดีกลางๆ แม่นบ่ โอ้
สั่งแล้ว
สะบุญแล้วมาให้นำ สะบุญแล้วสิได้เอามาให้เนาะ เพิ่นกายมาทางนั้น
สั่งเพิ่นว่ามื้อเช้า ตอนเช้าสิไปเอาแต่เช้าว่า กับสั่งกับข้าวปุ้น แม่เพิ่นให้เอาค่ะ
กับข้าวปุ้นก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้หรือบ่
แม่น แม่น นี่เด้ ข้อยสั่งฮ้านอันขายอัน
บรรทัดนี้
บรรทัดบ่อนเคยเอานำเพิ่นนี่แหละ แบบเฮารู้จักกับเพิ่นแล้วหั้นนะ
โดย
เอากินแล้วเขา
เป็นไงสะดวกเลย
กิน กิน อันนี้โฆษณาแป๊บนึง
เพิ่นเอาคลิปลง
เพิ่นย่างอ้อมแถวนี้ละ
ย่างอ้อมแถวนี้ ได้จักหน่ออยู่บ่
ได้หลายหน่ออยู่ บ่ ว่านี่ไปหาเห็ดได้อันเห็ดดอกเดียว เห็ดกำพร้า
เห็ดกำพร้า เห็ดตาบอดจ้ำบ่จ้ะ
แม่น เขาไปกระดอกคูณเนาะ ป่าเขาบ่เคยเข้าแล้วเขาบ่กล้าป่านี่
แม่น
ดงมันใหญ่โพด
ยันหลงทาง
ยันหลง
เห็นอยู่บ่ เห็ดอันน่ะ อันน่ะหอยนะ มันอยู่ทางพื้นในยามฝน หอยหอมได้
หอยเดือบ่
หอยเดือ หอยหอม บ้านข้อยเอิ้นหน่วยน้อยๆ
แม่น เห็นอยู่มันหักบ่หลาย เก็บสองหน่วยบ่
เดี๋ยวขออนุญาตปิดเบรกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วป้านางก็กำลังแต่งเครื่อง อย่าลืมนะป้า อย่าลืมถือเกิบได้ไปตลาด
เออ นั่นแหละเนาะ
<laughs>
ไปนี่มารับมุกบ่ทัน
เอากระต่ายมาหอมนะบ่
เออ ลืมถือเกิบ อย่าลืมกระต่าได้ เออ หม่องสำคัญ ไปแล้วผู้ ให้ป้าละเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้แล้วก็ โอ้ คักเด้อหน่อไม้นี่ สิกะเกียมไปละเฮาก็ได้ ไปสาวดวงแน่ ไปกันสามคนนี่บ่ เออ สี่นะ ลืมนับลูกเด้ <laughs> ลืมนับหมอต้น <laughs> เออ เออ ลืมนับลูกชาย ป้า หน่อไม้คือคักแท้ป้า อันนี้ พี่มีสี่ยอดอยู่นี่ โอ้ คัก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  ฮะ โอ้ คักคักคัก มันคือออกคักแท้ เบิ่ง ฮะ นี่ ก่อนี่ยัง ก่อนี่ ก่อนี่มี ก่อนี่ โอ้ ดินอันนี้คักเลย โอ้ เฮ้ย คัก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  มันบ่ทันได้ออกทางนี้ ทางนี้น้ำหากระซอดมัน โอ้ ລາວຄືເສຍຫຍ້າອອກນີ້ ເອົາງົວມາຜູກໃສ່ຄືຊິຄັກເນາະ. ປູກຫຍັງຊະອັນນີ້ປ້າ? ປູກຫຍັງອັນນີ້? ປູກຫຍັງໂຕນີ້ວະ? ເພິ່ນກຳລັງຂຸດນີ້. ໂອ້ ດິນອັນນີ້ບັດຝົນຕົກໃສ່ລະຄັກເນາະ. ມັນເປັນດິນແດງໆ ປຸຍໆ. ພີ້ເດ້ ຜັກບົວລາວ. ໄປ ລັອກເຮືອນລັອກຊານໄດ້ປ້າເອີຍ.
ໂທລະສັບວ່າບໍ່?
ລືມໂທລະສັບໄດ໋ ບັດບໍ່ພໍ ບັດຫຼົງກັນຢູ່ຕະຫຼາດເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ມີກະແຈໄດ້ຢູ່ນີ້. ໂອ້ ໂຕສ້າງ
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເອົາແລ້ວໂທລະສັບ. ມັນຍັງຜັກຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຍອດມັນ ມັນແກ້ວ.
ຍອດມັນແກ້ວ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ປະຕູ ປະຕູປ້າ.
ໄອ້ດວງດຶງເຄືອຖິ້ມນະ ຫາມັນຫົກ. ກໍເລີຍເດັດເອົາຍອດ.
ມາເຮັດຫຍັງກິນບັດນີ້?
ລວກກໍໄດ້.
ໄປຫ້ອງແກງ ໄປຫ້ອງແກງທີ່ຖື
ສາວດວງກໍຮວນຢູ່ ກໍໄດ້ຍູ້ລົດຍູ້ລາງອອກນອກໄດ້ ເອົາແນ່ໂທລະສັບນັ້ນລະ. ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຕິດຕາມໄປນຳກັນຕະຫຼາດພຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ມແລ້ວ ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງແດ່. ຕິດຕາມໄປເລາະນຳກັນ ໄປຕະຫຼາດໃຫຍ່ບໍ່ສາວດວງ? ຕະຫຼາດສະຫວັນໄຊພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ບັດນີ້ບໍ່ ຂ້ອຍຊິໄດ້ເລາະຕະຫຼາດສະຫວັນ. ໂອ້ ໄປເລາະຕະຫຼາດສະຫວັນນີ້ ສົງໄສຂ້ອຍຊິໄດ້ເປັ່ງສຽງຈົນສຸດພຸ້ນແຫຼະ.
ຊິພາປ້ານາງຂຶ້ນຊັ້ນສອງນະ ເພິ່ນຖື
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ຂຶ້ນໄປເລື່ອງເອີເວີ
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່? ຕິດຕາມໄປນຳກັນເດີເນາະ ຊິພາກັນໄປເລາະຕະຫຼາດມື້ນີ້.
ເອົາອັນນີ້ ອັນນີ້ໃສ່ກະຕ່າ.
ຊິໄປນອນເລີຍ.
ສາວດວງ ເຈົ້າຢ່າເວົ້າແຕ່ປ້ານາງຫຼາຍ ແຕ່ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໄປຈັກເທື່ອ.
ຂ້ອຍກໍເລາະມົວໆນະ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອຕະຫຼາດສະຫວັນໄຊ ຂ້ອຍເລາະຢູ່ລອບໆ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍນັ້ນ ວ່າຂ້ອຍຊິຫຼົງຄືກັນບໍ່ຈັກ.
ຊັ້ນສອງຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນ. ຂຶ້ນເທື່ອດຽວນະ.
ໂດຍ
ໄປເຫັນແຕ່ບໍ່ໄດ້ໄປຊື້.
ວ່າ ໂອເຄ ສະໄປພໍ້ກັນຢູ່ຕະຫຼາດເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ຕິດຕາມໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນ ໄປຊື້ຂອງມາຕຽມໄວ້ຂຶ້ນເຮືອນປ້ານາງເນາະ ໄປຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ຂອງສອຍໃຫ້ປ້ານາງ ສາວດວງແດ່ ປ້ານາງແດ່ ໄປນຳກັນມື້ນີ້. ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ້ກັນພຸ້ນແຫຼະ ຕະຫຼາດສະຫວັນໄຊ.